สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ งานเข้าประยุทธ์เต็มๆ จุดจบประยุทธ์อาจถูกปลด นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้านได้กล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะไม่ยุบสภาและไม่ปรับคณะรัฐมนตรี หรือครม.ว่า การพูดลักษณะนี้สะท้อนถึงความดื้อ โอหังคลั่งอำนาจ เพราะยังฟังฝ่ายค้านอภิปรายไม่จบ ถือว่าปิดฉากการรับรู้ เป็นโรคแพ้ไม่เป็น ดังนั้นจุดจบคงมีอยู่สองทางก็คือ ถ้าไม่ออกเอง ก็จะมีคนทำให้ออก แต่สังหรณ์ใจว่าจะมีคนปลดมากกว่า นายกรัฐมนตรีตอบคำถามฝ่ายค้านไม่ชัดเจน โดยยังยืนยันว่าทำงานได้ดี แก้ปัญหาได้ดี ฐานะการเงินการคลังยังดี เศรษฐกิจแข็งแรงกำลังฟื้นตัว ซึ่งทำให้เห็นว่าไม่ยอมรับความจริง ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ตอบคำถามเรื่องการซื้อขายวัคซีนซิโนแวคที่รัฐบาลเคยบอกว่าจะซื้อแบบ จี ทู จี ไม่ต้องเสียภาษี แต่ข้อมูลที่ฝ่ายค้านได้นำมาอภิปรายมีการเปิดหลักฐานเรื่องการเสียภาษี จากข้อมูลที่ปรากฏทั้งหมด ใครเป็นคนโกหกกันแน่ รัฐบาลยังไม่ยอมรับและกลับมากล่าวหาฝ่ายค้าน และคนวิจารณ์ด้อยค่าซิโนแวคจึงอยากจะถามว่าทำไมถึงผูกมิตรกับจีน ทำไมไม่ผูกมิตรกับวัคซีนยี่ห้ออื่น นายสุทินกล่าวว่ารัฐบาลไม่ใส่ใจในการชี้แจงข้อกล่าวหาเกี่ยวกับวัคซีนโดยเฉพาะเรื่องส่วนต่าง เนื่องจากในครั้งแรกครม.อนุมัติให้จัดซื้อวัคซีนซิโนแวคในราคา สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อโดส และต่อมาราคาวัคซีนลดลงเหลือ แปดจุดห้า เหรียญสหรัฐต่อโดส แต่ไทยก็ยังใช้ราคาอ้างอิงจากการจัดซื้อเท่าเดิม ซึ่งการตอบคำถามยังไม่ชัดเจน โดยชี้แจงเพียงว่าเงินที่เหลือก็เข้าคลังไป ดังนั้นฝ่ายค้านจะขอหลักฐานการจ่ายเงินเพื่อตามใบเสร็จส่วนต่างวัคซีนมาเปิดเผยให้ได้ เพราะเป็นเงินจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่เท่ากับความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการบริหารสถานการณ์ล้มเหลว นอกจากนั้นรัฐบาลยังปกปิดข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งพรรคฝ่ายค้านมองว่ามีข้อพิรุธเนื่องจากมีการตรวจน้อยลงและแจกชุด Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ให้ประชาชนตรวจที่บ้านแทน ซึ่งการตรวจด้วย เอ ที เค พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก จึงเชื่อว่าจะมีผู้ติดเชื้อนอกระบบอีกจำนวนมาก แต่ตัวเลขในระบบแสดงผลว่ามีน้อยลง เป็นการตกแต่งตัวเลขอำพรางสถานการณ์โควิด ส่วนกรณีที่มีการตั้งคำถามว่าฝ่ายค้านใช้ถ้อยคำรุนแรงเกินไปหรือไม่ในการตั้งข้อกล่าวหานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกห้าคนที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายสุทินกล่าวว่าเป็นการสะท้อนความรู้สึกที่สอดคล้องกับอารมณ์สังคมและระดับของปัญหาที่เกิดขึ้น นายสุทินกล่าวถึงการทำงานของฝ่ายค้านในการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรกว่าอาจจะยังไม่เข้มข้นมากนักแต่จะเข้มข้นขึ้นในวันนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายโดยฝ่ายค้านกำลังพยายามชี้ให้เห็นถึงคนที่อยู่เบื้องหลังและคนที่เชื่อมโยงผลประโยชน์ของวัคซีนซิโนแวคแต่กลับขัดขวางไม่ให้อภิปรายพาดพิงถึงบุคคลภายนอกทำให้การอภิปรายมีข้อจำกัดและไม่สามารถเปิดข้อมูลได้อย่างเต็มที่ดังนั้นจึงอยากให้มีการปรับข้อบังคับเพื่อให้อภิปรายได้อย่างเต็มที่หรือให้สมาชิกฝ่ายค้านปรับวิธีการอภิปรายใหม่โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต้องปิดฉากเหมือนฮิตเลอร์อย่าให้มีชีวิตรอดเลิกทำเถอะครับท่านยิ่งทำยิ่งพังครับลาออกเถอะครับ ชอบคำพูด ท่านสุทินคลังแสงพูดได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะตั้งแต่ออกสื่อไม่เคยเห็นนายกคนนี้จะมีพฤติกรรมที่ดีต่อการเป็นผู้บริหารเลยงานนี้โดนปลดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะรอดนะลาออกเถอะครับประยุทธ์ประเทศจะได้ไม่พังไปกว่านี้ ยังมีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่หรือเปล่าครับทำเพื่อประชาชนเถอะครับลาออกเถอะเอาแล้วงานนี้ รัฐบาลประยุทธ์ ตกที่นั่งลำบากวิษณุชี้หักคะแนนไว้วางใจประยุทธ์ไม่ถึงครึ่งรัฐบาลล้มนายกพ้นตำแหน่งแน่นอน โดยเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยสี่ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของฝ่ายค้านผ่านมาหนึ่งวันว่าไม่ได้ฟังตลอดทั้งวันแต่เท่าที่ฟังจากการอภิปรายของนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านที่ได้พูดเปิดอภิปรายในสภาวันแรกนั้นก็ถือว่าใช้ได้เพียงแต่อาจต้องขยายความอีกเยอะซึ่งนายสุทินก็บอกว่าจะพูดในวันสุดท้ายซึ่งต้องรอฟังทางนี้ยอมรับว่าถ้อยคำที่ฝ่ายค้านอภิปรายในสภาค่อนข้างใช้คำที่รุนแรงเมื่อถามถึงการชี้แจงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายวิษณุกล่าวว่า นายกรัฐมนตรียังไม่ได้ตอบอะไรมากมาย คงรอในวันสุดท้าย เพราะยังมีรัฐมนตรีอีกหลายคนที่จะต้องถูกอภิปราย และคงโยงกลับมาที่นายกรัฐมนตรีทั้งหมด ผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสข่าวกดดัน นายกรัฐมนตรีให้ปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ภายหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้น จะเป็นอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบแต่หากเกิดเหตุการณ์เช่นกรณีเสียงไว้วางใจของนายกรัฐมนตรีไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ตามที่มีข่าว พลเอกประยุทธ์ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไป รัฐบาลก็ต้องล้มทั้งหมด เมื่อถามว่าข่าวที่พรรคพลังประชารัฐกำลังมีความพยายามกดดัน พลเอกประยุทธ์ดูแล้วน่าเป็นห่วงหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบข่าวดังกล่าว และพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มาปรึกษาอะไร ไม่ได้คุยกันเลย ตนเห็นแต่ข่าว แต่ไม่รู้ว่าเท็จจริงอย่างไร ไม่ทราบ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ไม่หรอกครับ ผลประโยชน์ลงตัว พรรคร่วมไม่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองหรอก แค่ละครลิงแจกกล้วยก็จบแล้ว ออกมาแบบนี้แสดงว่าเกินครึ่งแน่ ออกมาขู่เอาไว้แล้วนะจ๊ะ ให้กินกล้วยอิ่มก็ผ่านแล้ว พูดออกมาได้ว่ายุบสภา ผลประโยชน์ล้วนๆ อย่ามาบอกว่าทำเพื่อประเทศชาติ พอโหวตคะแนนก็ผ่านฉลุย แค่มาด่ากันให้ประชาชนฟัง ลองให้ประชาชนโหวตไม่ไว้วางใจดูสิ หลุดแน่นอน ตราบใดที่งบยังอยู่ อำนาจยังล้นเหลือ เอาหัวเป็นประกันยังไง หมัดเห็บไรไม่มีทางหนีแน่นอนครับ ถ้าผลประโยชน์ลงตัว พรรคร่วมไม่ถอนก็คงตำแหน่งเดิมต่อไปแหละค่ะ รู้ทั้งรู้ว่าผลโหวตยังไงประยุทธ์ก็อยู่ยาวอย่างแน่นอน มีสวอยู่ในมือก็พูดได้นี่ เลี้ยงไว้ซะเชื่องขนาดนั้น ฝ่ายค้านจะเอาอะไรชนะล่ะทีนี้ งูเห่าในพรรคก้าวไกลมันก็ยกมือให้รัฐบาลแน่อยู่แล้ว ยิ่งเพิ่มคะแนนให้ฝั่งรัฐไปอีก ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ไทยโพสต์ และสำนัก อินโฟเควส ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ